ดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสถานการณ์นะช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ได้ทุกสถานะเลยนะ เท่าที่เห็นก็คือเหมือนกับตัวคุณอะมีความรู้สึกว่าอยากพบอยากเจอเขาคนเนี้ย คนที่คุณไม่ค่อยได้พบได้เจอ คุณรู้สึกมีความสุขมากเมื่อเวลานึกถึง แล้วก็การที่คุณได้มีเขาอยู่ในใจแบบนั้น แต่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆนะ ไม่ค่อยได้แสดงออกซึ่งความรู้สึก เอ้ย แต่เขาก็ดูว่ามีใจให้กับคุณเหมือนกัน แต่เหมือนกับตัวคุณอะเริ่มหวั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นในรูปแบบไหน มันมีกี่คนกันแน่ เริ่มไม่เข้าใจ แล้วตัวเขาอะเขามีคนคุยเยอะนะ และบวกกับว่าน่าจะมีคนในใจอยู่ด้วย คนที่อยู่ใกล้ๆกัน คนที่มีความผูกพันกันแบบนั้นน่ะ อาจจะเจอกันเป็นแบบด้วยเหตุบังเอิญหรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันเป็นอุบัติเหตุบางอย่าง ที่ทำให้ตัวเขาเปลี่ยนไปจากคุณอะวันที่คุณเคยเป็นคนสำคัญของเขา แต่ในช่วงเวลาตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ละ แล้วตัวคุณก็เริ่มที่จะคิดมาก เพราะคุณยอมรับแล้วก็เข้าใจกับเหตุการณ์มาโดยตลอดเนี่ย บางครั้งคุณก็รู้สึกกังวลใจเสียใจกลัว กลัวกับคำตอบ กลัวกับอะไรหลายอย่าง การพูดจาของคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับคุยกันแค่รอบนอกอ่ะ มันไม่ได้คุยกันลึกซึ้งอะไรมากมาย ซึ่งตัวเขาเขาก็ส่งพลังงานที่ดีๆให้กับคุณนะ แต่มันไม่เคยเข้าถึงใจคุณเลยอ่ะ เพราะว่าพลังงานของเขาที่ส่งมอบให้นั่นน่ะ เห็นไหม ก็คือดอกกุหลาบเขายังไม่ได้มอบให้เลย เพียงแต่แค่รู้สึกที่คิดเอาไว้ในใจว่าอยากที่จะมอบ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะมอบให้ใคร แล้วรู้สึกในกรณีนี้เมื่อเร็วๆนี้อาจจะมีการเทกันไปแล้วด้วยก็ได้ เทในลักษณะที่ว่าคุณมองไปถึงวันข้างหน้าของคุณว่าคุณมีอะไรที่จะต้องทำอีกเยอะ แล้วคุณก็เก็บใจกับความรู้สึกครั้งนี้เอาไว้ ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาตอนนี้มันถูกแบ่งแยก คุณมั่นใจได้ว่าเส้นของคุณมันไม่ผิดไปจากนั้นน่ะ และตัวเขาก็ได้แต่นิ่งเงียบ ใช้ความนิ่งเงียบ ทุกอย่างไม่บอกไม่กล่าวให้คุณได้เข้าใจเอาเอง สิ่งที่คุณเข้าใจนั้นคุณอาจจะเข้าใจว่าตัวเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วนะ เขาก็เลยดูนิ่งเฉยดูไม่ได้สนใจคุณ คุณร้องขอว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ขอให้ทุกอย่างมันปรากฏ แล้วก็ขอให้คุณหลุดพ้น การหลุดพ้นนั้นขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาแทนที่เขานะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าไพ่ Judgment ก็คือการรอคอยของคุณมันถึงจุดสิ้นสุดจากเขาแล้วคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีสำหรับคุณ ไพ่ The Sun เกิดขึ้น